สวัสดีครับ หลังจากที่ผมร่วมงานในนครไลโจอยู่ 2 วันนะครับ เช้าวันต่อมานั้นลุงแขมนะครับ ก็ให้ความเมตตานะครับ เอารถมารับผมนะครับ พาเที่ยวเลาะตามลำน้ำหนานะครับ ก็มีรถมาด้วยกัน 2 คันนะครับ รถลุงคำจิ้งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมไม่ได้ขับรถเองนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ ก็ดื่มได้เต็มที่ด้วยครับ พวกเราเลาะเลียบตามน้ำหนามาจาก เมือง ไลโจนะครับ จากแทงโฟไลโจ มาประมาณ100 กิโลเมตรก็มาเจอเมิงไลนะครับ เมิงไลเก่า แล้วก็พักค้างคืนที่นั่นนะครับ ที่บ้านนาเวิง แล้วก็ผู้ที่ต้อนรับก็นาเวิงกับน้าสะใภ้แล้วก็ป้าเวียนนะครับ ซึ่งเป็นญาติๆกันนะครับของกลุ่มนี้นะครับ เราพักที่นั่นแล้วเช้ามาก็ทานข้าวที่บ้านลุงฝูซึ่งเป็นนักเรียนแพทย์ ร่วมรุ่นของลุงคำจิ้งนะครับ หลังจากนั้นมื้องายนะครับ ก็ได้รับเชิญนะครับ มื้อเที่ยงนะครับ ที่บ้านหัวหลวงนะครับ เป็นบ้านของน้องสาวคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาลุงคำจิ้ง หมู่บ้านนี้ก็เป็นสไตล์หมู่บ้านผู้ไทยนะครับ ผู้ไตนะครับ หรือว่าไทด่อนนะครับ สำเนียงพูดนั้นคล้ายผู้ไทยในประเทศไทยมากนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ไทยหรือคนอีสานหรือสปป.ลาวหรือทางพี่น้องไทยเหนือก็คงฟังออกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาร่วมเจียงที่นี่นะครับ มาสัมผัสวัฒนธรรมของ ชาวบ้านหัวหลวงดูนะครับ ลองมาฟังดูว่าที่นี่เขาพูดจากันลักษณะ เป็นยังไงนะครับ คนแก่คนเฒ่าที่เดินผ่านทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทักทายดูนะครับ ลองฟังดูครับสำเนียงที่พูดกัน Hảo hăn nơ. Chúc mừng năm 10.
คนลาวอ่ะ
Thái Lan.
Thái Lan à?
Tay ao à?
Chú
Chú hảo chú khăn nơ.
À,
Chú mằn chú chân. Lan chú chậm đình lao chú Thái Lan.
À, chú xe đen này.
Ờ.
สบาย chú xe đen quá.
Hảo hăn. Hảo hăn mằn dưng.
Mằn dưng.
Chú hảo chú hăn.
Thái Lan đâu.
Chú khỏe chú khẻng. Chú khẻng chú heng. บ่แข็งบ่แห้งบ่ดีเด้อ
Đây ký lai, đây ký lai. Đây ký lai.
กี่ไรอ่ะ 41 โอ้ Hảo khăn nơ.
62.
60 60 lai à. Ô, khỏe khỏe khỏe.
Đây 70 hơn 70 rồi anh. Hơn 70 rồi.
แข็งเนาะโอ้กระสิงขูเม็ดกะ
Thái Lai Châu.
Tay chiên tay chiên tay chiên.
อยู่กะติง นุ่งเสือดำใต้นุ่งเสือดำใต้
ลานอายุไทยลาน
นั่นน่ะ
เออ
ไทยลานนะ
แม่ละโอ้กะไต้ไต้กะเป๊ะกันเม็ดอะไต้อยู่กะเด้อกะเป็นไต้
เออส่งเมกงไม่หรอ
เออแม่ละ Hảo khăn nơ. อยู่ดีกินหวานเนอะ
เฮ้ย
ครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ ถ้าเป็นคนแก่คนเฒ่าแล้วมักจะเรียกตัวเองว่าไทไลนะครับ ไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าไทด่อนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลองเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวบ้านที่เขาเชิญทานข้าวนะครับ ก็เดินไต่เขาขึ้นไปนะครับ เนินไม่สูงมากนักนะครับ เดี๋ยวเจอคุณป้าท่านนี้เดี๋ยวทักดูครับ
Khăn đó. Chúc mừng năm mới nơ, ỉ pá nơ.
Chúc mừng
Dú hảo, dú khăn nơ. Hảo chưn nơ.
Hảo chưn khăn nơ.
Tô cáy nị cọ khả kin quá. <laughs> Ôi.
Cáy cọ kin.
Ồ, chẹp. Pính, pính, au cờ sớ, pính. Chẹp, chẹp, chẹp.
Chẹp đó.
<laughs>
Chỉ được mà hỏi nơ.
Hảo khăn nơ, hảo khăn nơ.
Chỉ được mà hỏi.
Kin đi pi mớ, kin đi pi mớ. อ๋อ นี่เป็นบ้านเจ้าภาพนะครับที่เชิญไว้ อ๋อ เจ้าของบ้าน น้องทวานะครับ จัดบ้านเรียบร้อยมากเลย น้องทวานี่ทำงานที่thành phố Lai Châu นะครับ อันนี้ กำไตเฮาแค่ว่า เฮือนฮ้าน เฮือนสูง เฮือนฮ้าน Khăn quá. Chúc mừng năm mới. Con tay. Nung trưởng tay mà, hảo khăn nơ. Dú đi kin van nơ. <laughs> อันนี้ทักทายคนในหมู่บ้าน บ้านนี้ บ้านสังนี่ บ้านนี้
บ้านฮอหลวง
ฮะ บ้านโฮหลง อ๋อ บ้านโฮหลง บ้านโฮหลง บ้านหัวหลงคือบ้านหัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือที่ไหว้
พ่อแม่กิน ลูกญิงไปเฮินโพแล้ว ถ้าเจงดีปีใหม่เลย
โอ้ ลูกญิงมา ตาวมานี่
เฮ็ดเฮินหน่อย อันนี้ละอีฟ้าน้องตัวนี้
โอ้
เฮ็ดเฮินหน่อยกุ้งเหอพ่อแม่
น้องญิงอีป๋า
ป้าก็คือเอาเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้บรรพบุรุษนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของตัวเองนะครับ เนื่องจากเมื่อแต่งงานแล้วนั้นกลับไปอยู่บ้านสามีนั้นก็ถือว่าเป็นคนสกุลนั้นแล้วนะครับ พอกลับมาก็เลยทำพิธีนี้นะครับ เรียกว่ากุ้งหรือว่าเซ่นนะครับ
ที่นี่เรียก ใช้คำเรียกกันว่าอี ถ้าภาษาไทดำเนี่ย อีแปลว่าพี่สาวนะครับ ที่นี่อีแปลว่าแม่นะครับ หรือว่าผู้ที่สูงกว่านั้นนะครับ เช่นป้าลุงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงกับบ้านของผมเองนะครับ ที่สกลนครนี่มักจะใช้คำพูดเรียกป้าลุงพ่อแม่ว่าอีหมดนะครับ แต่ว่าในภาษาบางกอกแล้วอาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ แต่นี่คือคำไทยโบราณที่ สยามเอาไปใช้นะครับ อันนี้การประดับประดาของบ้านนะครับ ก็มีต้นไม้ บางต้นเนี่ย บางบ้านเนี่ยต้องซื้อต้นไม้แบบนี้มาไว้เนี่ยถึงต้นหนึ่งหลายหมื่นบาทเลยนะครับถ้าตามฐานะนะครับเป็นต้นไม้ สดนะครับแช่ โอ้เจ้าภาพเตรียมไว้น่ารักมากเลย อีกแล้วครับ เช้ายันบ่ายยันเย็นวันนี้ผมคง ต้องดื่มแบบเกินคำบรรยายนะครับ อ้าว
Sớm đâu,
มา เจอเขยใหญ่อีกบ้านหนึ่งเมื่อคืนนี้นั่งด้วยกันถึงตี
hơn 8 giờ mới đi.
1นะครับ
Đấy là Hùng đi ngủ khách sạn.
ขันอยู่กว่าเมื่อคืนนี้ เอากันเนอ
Hùng đi ngủ khách sạn về.
เอาอันเนอ
8 giờ mới đi ăn sáng ở nhà bên kia cơ mà.
น่ารักครับไปคนงามกับหลายเนาะ
Ngam cả lại, gì cả lại.
คนจบคนงามสวัสดีอาจารย์วิชิตครับอาจารย์วิชิต
พี่น้องบ้านหัวหลวงนั้นต้อนรับกับสู้ดีเหลือเกินนะครับ เตรียมสำรับกับข้าวไว้ให้นะครับสำหรับน้องท่านนี้ก็คอยมา take care พวกเรานะครับอันนี้ลุงคำจิ้งก็นั่งโต๊ะแล้วนะครับ คงเตรียมที่จะทานแล้ว เนื่องจากว่าลุงคำจิ้งนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของตระกูลที่นี่นะครับ น้องเองก็เป็นตระกูลแดวนะครับหรือตระกูลเจ้าฟ้าแดววันลองนะครับ อันนี้คุณป้านะครับที่เมตตาผมท่านเป็นคนกิ่งนะจากเหงอาน ก็ภรรยาของลุงแขมพาผม แล้วก็นำรถยนต์ พาเที่ยวนะครับ พาผมมาเที่ยว ท่านเองพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ พูดภาษาผู้ไทยก็ไม่ได้ แต่ท่านก็รักวัฒนธรรมผู้ไทยมากนะครับ เพราะท่านอยู่มานาน กว่า 40 ปี อันนี้น้องลวนนะครับ เป็นลูกป้าเหวียนยืนอยู่ข้างหลังลุงคำจิ้ง ก็มาร่วมงานนี้เหมือนกัน ก็เป็นลูกหลานบ้านนี้นะครับ ส่วนนี้คุณป้านะครับภรรยาลุงคำจิ้งนะครับ ซึ่ง คอย take care ตลอดนะครับ ที่ผมอยู่ ในแถบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นเป็นน้องไอนะครับ น้องไอนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพนะครับ แล้วก็เป็นผู้บรรยาย ในรายการทีวีหลาย ๆ รายการเหมือนกันนะครับ ที่นี่เป็นลูกหลานบ้านนี้นะครับ วันนี้ปีใหม่ก็ มาช่วยทำกับข้าวมาเตรียมอาหารนะครับ คนที่นี่นะครับมีอัธยาศัยไมตรีดีมากเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็อาจจะ เข้ามาทาง Dienbien ฟูนะครับ โดยทางรถยนต์จากประเทศลาวจากอุดมชัยเข้ามาก็ได้นะครับ หรือจะนั่งเครื่องบิน ในประเทศนะครับ ที่สนามบินนอยบาย มาที่ฮานอยนะครับ บินมาลงที่นี่ก็ ตั๋วเครื่องบินก็ประมาณ 2,100 ถึง 2,500 นะครับ ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็นั่งรถบัสประจำทางเข้ามาที่นี่ประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นเมืองที่มาแล้วสงบนะครับน่าอยู่ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวตามกันที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ